อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน <coughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผม เริ่มภารกิจตอนเช้าอีกหนึ่งวัน วันที่สองกุมภาครับ ช่วงนี้ก็หกโมง หกโมงเช้านะครับหกโมงสามสิบนาที เริ่มมาอากาศก็ไม่หนาวนะ อากาศเช้าวันนี้ก็ดีครับ เย็นๆกำลังดี เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟต้มน้ำดื่มกาแฟกันครับผม ตอนนี้ก็แปดโมงเอ้ย เจ็ดโมงสี่สิบพี่น้อง ตักน้ำ แล้วต้นผักคือเก่าครับผม อันนี้ต้นคา ปลูกไว้เพื่อกันดินพังครับ เพราะว่าเราต้องรดน้ำมันทุกมื้อ พริกกับ พริกกับหมากขี้เคี้ยครับผมต้องรดทุกมื้อกับข่านี่ครับ ช่วงนี้ มันเป็นหน้าแล้งครับ แต่ต้นกล้วยนี่เรา บ่ได้หดทุกมื้อหรอกครับ สี่มื้อห้ามื้อหดเทื่อหนึ่ง สิ่งที่จะหดทุกมื้อก็คือ นี่แหละครับผัก ผักพวกนี้เราต้องรดน้ำมันทุกมื้อครับผม กับ พริกน้ำ มันก็บ่ยากหรอกครับ ตัก หันสองหัน ต้นกล้วยนี่มันอยู่ใกล้ กับผัก ก็เลยถือโอกาสหดไปนำ แต่ว่าบ่บ่หดก็ได้พี่น้อง เพียงแค่ว่า มันอยู่ใกล้กันก็เลยถือโอกาส หดเลย นี่ครับหลังจากที่ รดน้ำแล้วมาเบิ่งครับนี่มัน มันบ่งาม เมื่อนี้จะต้องใส่ปุ๋ยมันจักหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยให้พริกเนี่ย ต้นมันจะออกเรียงๆ อันนี้จิ้งหรีดกัด ขาดเครื่องเลย อันนี้พริก ตอนนี้เขาก็หดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้วครับ เช้าวัน ที่สองกุมภาพันธ์ครับผม เช้าวันที่สองกุมภาพันธ์เดี๋ยวก็อีก สายๆจังค่อยจะ ใส่ปุ๋ยครับ เพราะว่ามันบ่งาม ทั้งพริกทั้งคะน้าครับผมมันบ่ใหญ่ บ่งาม มันมันบ่เขียวมันออกเหลืองๆทั้งต้นทั้งใบเลยครับ ปุ๋ยเขาก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับผม ปุ๋ยหลายอยู่ ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยทำ ธรรมชาติ เลี้ยงไก่ไว้ก็มีประโยชน์อยู่พอได้ กินอยู่ พอได้กิน อันนี้อันนี้ผักปังครับ ผักปังสุกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาตากแดดให้มันแห้งแล้วก็จะเอาไปปลูกครับ ผักปังได้นี่ เอาไว้ใส่ เป็นเมนูลวกจิ้ม แจ่ว นี่ครับ เอาไว้ทา เดี๋ยวจะเอาไปตากแห้งครับผม ผักปัง พอมันแห้งแล้วก็จะไปว่านเป็นก้าครับผมว่านก้าปลูก ปลูกไว้ถ้า กินยอด เอายอดมาลวกมา แกงก็ได้ครับ ตอนนี้แปดโมงครึ่งครับ แปดโมงครึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะเอา ผักปัง เม็ดผักปังครับผักปังสุก เขาก็จะเอา เม็ดมันไปตากตากมันแห้งแห้งแล้วเขาก็จะเอาไปปลูกครับผม หาบางก้อนมองใดมันนั่น มองใด หาแนวมาห้องมันก่อน เพราะว่า ถ้าบ่ห้องเดี๋ยวมันจะแห้งซะ ได้แล้วครับแนวห้อง เห็นละ นี่ครับเอาถ้วยนี้ละ ก็เอาตากแดดเลยพี่น้อง ไว้กลางแดดเลย มันจะได้ แห้งไวๆ นี่แหละครับ หลายอยู่หลายในอยู่หลายเม็ดอยู่ จะตากให้มัน แห้ง เพราะว่ามันจะถึกวิธีหรือเปล่าผมก็เฮ็ดมั่วๆแล้วครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้ตากแห้งๆแล้วก็เอาว่าน ว่านก้าครับนี่ อ่ะ อ่ะวางไว้นี่ละ กลางแดดเลยพี่น้อง วางไว้กลางแดดเลย เดี๋ยวมันก็จะ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งอาทิตย์ครับเพราะว่า แดดแห้งหลายเท่าเมื่อนี่ แดดแห้งแล้วก็อากาศแห้ง เดี๋ยวเราก็จะได้ปลูกกัน แปดโมงสามสิบเด้อครับตอนนี้ สามสิบห้า สายๆเดี๋ยวเราไป ใส่ปุ๋ย สายๆไปใส่ปุ๋ยหมักพริก ผักคะน้าโอเคครับผม มื้อนี้ก็อีก เช่นเคยครับ เราจะไปเอา หอย ที่เรา ดักปลาไว้ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ปลาเลย มีหอยมาติดพี่น้อง หอยเข้าอีกแล้ว หอยเข้าเราก็ต้องเอาหอยไป ปล่อยครับผม ปล่อยลงหม่องที่เรา <coughs> เคยปล่อยครับในสระน้อยๆของเราแหละครับ เพื่อว่ามันจะได้ แพออกมา สงกรานต์น่าจะจับขายได้ครับผม มื่อนี้ได้จากโตนะมื่อนะ หนึ่งโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโต หกโต อ่ะเอาแล้วเขาก็ เอาไปวางไว้หม่องเก่าพี่น้องเดี๋ยว เพื่อปลาจะมาติด อืม แล้วเราก็ไปปล่อยครับ อ่ะเบิ้ง เบิ้งวิวทิวทัศน์ครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่ง บ่มีเมฆหมอกจักก้อนเลยพี่น้อง ท้องฟ้าเป็นสีคราม นี่ครับ อยู่จังเสียแล้วพี่น้อง บ่ได้ไป ทางใดบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปทางใดเราก็ บันทึกไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าเราบันทึกไว้ใน โทรศัพท์แล้วมันก็จะหายไปหายไปซื่อครับ เมมเต็มแล้วเราก็ต้องลบทิ้ง อันนี้เรา เอาไปไว้พุ่นเลย ลง YouTube ไว้ครับ ช่วงเช้าเด้อ ก่อน ก่อนเก้าโมง แต่คิดว่าหลังเก้าโมงก็จะได้ไป เรียบร้อยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้องรอ ญาติเอาข้าวมาส่งพี่น้อง รอญาติเอาข้าวมาส่งผมบ่ได้ หุงข้าวบ่ได้หาอาหารเอง ช่วงนี้ผมก็ยังอาศัยเพิ่นอยู่ครับอาศัยญาติพี่น้องอยู่ ที่ดิน ของพวกนี้ก็เป็นของญาติครับ ของน้อง ผมก็ บ่มีที่ดินเป็นของเจ้าของนะครับ อาศัยเขาอยู่ ก็ ช่วงเช้าก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเนาะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้นะ ก็ อยู่แบบ คนเดียวพี่น้องอยู่คนเดียวก็หากิน บ่ได้หากินครับ เว้าผิดบ่ได้หากินคือ อาศัยกินนำ น้องล่ะครับ อายุก็หลายแล้วยัง หากินเองบ่ได้อยู่ ใส่เบ็ดก็บ่ถูกใส่กับดักหนูก็บ่ได้ ใส่จันใส่บั้งลันก็บ่มีหยังมาติดครับมันหากินบ่หมานบัดคนอื่นหากินแล้ว ได้เด้อครับ คนอื่นหากินน่ะติดดีหลาย แต่ว่าผมหากินแล้วบ่มีหยังมาติดเลย ก็ต้องอาศัยนี่ของ อาศัยปลาในสระนี่แหละครับ ปลาหอยที่เราเอาไปปล่อย เหลือจากกินเราก็ขายครับผม ผักกระปลูก ปลูกผักก็แทบจะบ่เกิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ดีนำเขา อ่ะโอเคครับช่วงเช้าส่ำนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม